เราจะทำอะไรคะ ติดตาเหรอ
ติดตาครับ
อืม
ติดตา
วิธีการเลือกต้นพันธุ์
ก็
ต้นตอสิเนาะ
เหมือนกัน พุ่งเหมือนกัน ถามว่าถ้าเราติดไปแล้วเราไม่ต้องตัดยอดก็ได้ไหมก็ได้ แต่มันก็จะช้าหน่อย หรือเราจะใช้วิธีการเด็ดยอดก็ได้ เนี่ยเด็ดยอดถูกไหม ฮะ
เพื่อให้มันแตกยอดใหม่ มันจะได้พุ่งๆเลยยังไง
เพื่อให้มันสะดุ้งอ่ะ เพื่อให้มันตกใจมันจะได้
อ่าฮะตกใจ มันจะได้ อ่าฮะ
มาส่งอาหารที่
ส่งอาหารขึ้นมาใช่ไหมคะ
ที่เราอันนี้ ที่เราจะติดตา
อุ๊ยเห็นตาเขียวๆด้วย ตัวนั้น
ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะ ไม้ส้ม เหมือนเดิม ฉีดแอลกอฮอล์
พัน
อันนี้ผมไม่เสียดายนะ ผมตัดเลยเพราะว่า
<laughs> อันนี้มันคือพันธุ์อะไรเนี่ย
มัน อันนี้เหรอ
เออ
ต้นตอเหรอ
เออฮะ
มันจะเป็นอโนอิตาลีอ่ะ มันร่วงอ่ะ
อ๋อ มันร่วง โอเค
คือไม้สองฤดูอ่ะ
จ้ะ จัดไป ติดปีหนึ่งติดครั้งเดียวอะไรอย่างงี้
มัน ใช่ ไม้สองฤดูเรา มันเปลืองค่าที่
เอาไปปัก ไว้ทำต่อต่อ
แล้วแต่
ก็ปัก
จะทิ้งก็ได้
ทิ้งไว้แถวนี้แหละ
<laughs> จะทิ้งก็ได้
หนูคิดว่าปักลงในนี้มันก็น่าจะติด
เหมือนเดิมเราแต่งแผลนี้ด้วยนะเนี่ย
อ่าฮะไป
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่แต่งเนี่ย เวลามันแห้งเนี่ย มันจะแห้งไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะแบบ
มันจะหดเข้าใช่ไหมคะ
ใช่ มันจะเป็นเหมือนแผลเน่าอ่ะ
อือฮึ
แต่งให้มันแบบ
แล้วก็เกี่ยวไหมที่เจ้าด้วงมันชอบมาอยู่ตรงแผลตรงเนี้ย
สะอาดแล้วก็นวดหน่อย เกี่ยว เราก็หา ยาหาอะไรป้ายไว้อะ
อือฮึ
ประมาณนั้นนะ ทีนี้เราเลือกก็คือเนี่ย เหมือนกัน
ค่ะ
เลือกเอาตาที่อยู่ข้างบนน่ะ เพราะว่า ด้วย ธรรมชาติของต้นไม้อ่ะ
อือฮึ
มันจะต้องแตก ข้างบนก่อน ก็คือ
เพื่อหาแสงเหรอ
ที่ ใช่ ถ้าอยู่ข้างล่างมันจะไม่ค่อย เราสังเกตข้างล่างมันจะตามันจะไม่ค่อยเต่งเท่าไหร่หรอก
อือฮึ
เหมือนเราทำหมอนรองกระดูกเราดัดโค้งมันใช่ไหม ไอ้ตาที่มันจะแตกก่อนก็คือตาที่อยู่ข้างบน
ใช่ อยู่ข้างบน
เวลาเรา เก็บหมดเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาอีกฝั่งหนึ่งให้ตาขึ้นข้างบนเหมือนกัน ลักษณะเดียวกัน เพราะฉะนั้นไอ้ตาที่จะแตกก่อนก็คือตาที่อยู่ข้างบน
อ๋อเพิ่งรู้ว่าหม่อนเขาต้องกลับด้านด้วย
กลับด้าน
อ๋อไม่รู้นะเนี่ย
กลับด้าน เพราะว่าเวลามันติดผลมันติดไม่หมด
คิดว่าทำ อืม
มันติดผลไม่หมดหรอก มันจะเหลือข้างล่างนะ โอเค
ค่ะ
เข้ามาติดตาแห้งแล้ว ทีนี้ เราทำแผลเราก็ทำที่นี่ก่อน ที่ตอก่อน
ค่ะ
เราก็ปาดไปเลยเราคิดว่าเราโอเคมั่นใจแล้วก็ปาด อันนี้ก็คือปาดระหว่างตาเลย ไอ้ตรงตาเลยนะ
ค่ะ
เราเสียบตรงตาเลย
อันนี้น่ากลัวมาก ต้องระวังนิดนึง
อันนี้เราก็ติดแบบลิ่ม
อือฮึ
แผลยังใหญ่เลย ดูตอเลยเล็กนิดเดียว
อือฮึ
จะได้ไหมเนี่ย คือถ้าไม้อะเราก็สังเกตเหมือนกันถ้าเกิดไม้ถ้าต้นมันยังอ่อนอยู่อะ เนื้อเยื่อมันจะ
อืม
เล็กเอ้ยเนื้อเยื่อมันจะใหญ่ไอ้ถ้าไม้แก่ๆเนื้อเยื่อมันจะเล็กสังเกต
ค่ะ อือฮึ
จะปาดให้ดู เนี่ยเห็นไหม
อาอันนี้คือแก่หรือ
เนี่ยคืออ่อนใช่ไหมเนื้อเยื่อมันก็จะใหญ่
อืม
เวลาเราเลือกอะเลือกก็คือให้มันใกล้เคียงกันอะ
ให้แก่ก็ออกไปทางแก่
ใกล้เคียงกัน โหเล็กมากจะเข้ามือไหมเนี่ย
อือฮึ โคตรน่ากลัวเลยอะ <chuckles>
ระวังกันด้วยนะครับ
อันเนี้ยแหละค่ะที่น้องตาลหน้าซีดไปพักๆ <chuckles> ถ้าไม่ชินจะต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่ามีดมันก็ต้องคมมากใช่ไหมคะ
ใช่ กิ่งเนี้ยมันก็ไม่ค่อยแก่มาก
อือฮึ
ดูเปลือกมันดิ
มองไม่เห็นอะแสงมันเข้าอะ มองอยู่กล้องเดี๋ยวนะ โอ๊ยมองไม่เห็นอา ประมาณนั้นแหละค่ะ
เนื้อเยื่อมันค่อนข้างเยอะ แต่งแผลหน่อย อันนี้เราทำลิ่มไว้นะ ตัวนี้ก็ต้องทำลิ่มเหมือนกัน
ลิ่ม บางคนไม่รู้จักว่าลิ่มเป็นแบบไหน จะถ่ายให้ดู
เพราะว่าครั้งที่แล้วเห็นเพื่อนแบบ ตัด แบบตรงๆเลยก็ได้นะแต่ว่า มันต้องกดให้แผลมันสนิทอ่ะมันถึงจะ เนื้อเยื่อมันถึงจะได้ติดกัน
การทำลิ่มมันดียังไงคะ
มันดียังไงเหรอแผลมันก็แน่นขึ้น
ใช่ อะฮะ อา
บาง
อุ๊ยเหมือนเป๊ะเลย
มันก็เป๊ะแหละแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ทำให้มัน
อือฮึ
เปอร์เซ็นต์ติดมันเยอะที่สุดอะ
อะฮะค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราทำ50ติดอีก50อันนี้เราทำ80ที่เหลือ20คือไม่ติด
เออ <chuckles>
ใช่ประมาณนั้นถึงว่าเราทำ90ไม่มีใครทำได้100หรอกจริง
100% มันก็เวอร์เกินไปไหม
ไม่ เวอร์เกินไปมันไม่เผื่อแก้ไขไม่คือมันต้องเผื่อสำหรับ คนพัฒนาถ้าไม่พัฒนาก็คือได้100ก็ได้100อยู่อย่างนั้นแหละ
อือฮึ
ประมาณนั้น
อืมได้100ก็ได้100ได้แค่ 100ใช่ไหม
ใช่ ได้แค่100ต้องเผื่อพัฒนา เหมือนกันที่เราพันเราก็เอานี้พันเหมือนกันพันเหมือนเดิม
อ๋อแต่ถ้าเกิดใช้เป็น Cable Tie ก็
ก็ได้
รัดหัวท้าย รัดบนกับล่าง
ใช่ก็ได้เหมือนกัน
ถนัดแบบไหนเอาแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ครับถนัดแบบไหนเอาแบบนั้น ที่สำคัญก็คือต้อง เอาให้แน่นอะแผลมันจะสนิท เพราะว่าทำไมถามถึงว่าทำไมถึงใช้ ตัวเนี้ยเทปไอเนี้ยพันเพราะว่าคือจะบอกว่า เวลาเรา พันเนี่ยแผลมันสนิทตลอดการเดินทางไง
อือฮึก็คือมันพันได้ทั่ว
ใช่
ถ้าใช้ cable tie มันก็จะ
มันก็
ได้แค่ บางส่วนบางพื้นที่หรือยังไง
ถ้าเกิดไม้มันแข็งมากอะมันก็จะได้เป็นบางพื้นที่อย่างที่ตาลว่านั่นแหละ
อือฮึ ดีนะเนี่ยวันนี้มาสายแล้วก็แดดไม่ร้อน <chuckles>
โอเคถามว่าต่อจากนี้ทำยังไงต่อ ก็พันเลยครับ
แค่ ค่ะ
พันเลยเพราะว่าปกติแล้ว
ปกติแล้ว
ต้นพวกนี้มันจะ เรื่องการคายน้ำมันเป็นเรื่องปกติของมันอะ
อือฮึ
คือมันไม่ต้องระวังเหมือนต้นที่อยู่ในกระถางเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเราพันเราก็เหลือช่องให้มันคายน้ำบ้างหรือว่าเราจะกรีดทีหลังก็ได้ พันจากล่างขึ้นบนเหมือนกัน
ทำไมต้องจากล่างขึ้นบน
ก็ เวลาน้ำมันไหลมันจะได้ไม่ต้อง ไม่ซึมเข้าไปข้างใน
อ๋อ
มันก็จะซึมออกนอกตลอดเพราะว่าเทปมันถูกทับกันอยู่
จ้ะ
ก็เหลือตาไว้ ประมาณนี้ นี่ยัง ที่บอกว่า พันแบบนี้พันทิ้งไปเลย บางคนเขาก็ทำร่องน้ำไว้นะ
อันนี้ อันนี้คือการทำร่องน้ำเหรอ
เห็นหลายคนเขาก็ทำกันอยู่นะ แต่บางทีพี่ก็ไม่ทำหรอกบางทีมันรีบๆขี้เกียจ
มันคือการกรีดเหรอคะกรีดพาราฟิน
ใช่กรีดจากต่อไอ้ที่เราทำไอ้นี้ไว้อะ
อือฮึ กรีดต่อลงมาหรือว่า ต้อง
ต่อจากลิ่มอะ
ล อะฮะลงมีดลึกขนาดไหน
เราเห็นลิ่มไหมล่ะ ก็ไม่ลึกอะแค่ปัดปาดให้มันรู้สึกว่ามัน
ถากๆเหรอ
ประมาณนี้
อือฮึ
อย่างตัวเนี้ยเห็นป่ะผมก็ไม่ได้กรีดไม่ได้อะไร
อันนี้ใช่ไหม แต่ชอบตัวนี้มากกว่าตัวนี้
ต้นนี้
มันตาปูดๆแล้วไงมันก็ดู
อ๋อ
มีความหวัง
อ๋อ <chuckles>
<chuckles>
ต้องมีความหวังแหละเพราะว่าตั้งใจทำมาก
ดูมีความหวัง อันนี้ใช้ครบทุกกิ่งคุ้มมาก
ใช่ ถ้าตายก็ตายทั้งหมดอ่ะ
<chuckles> ถ้าต้นตอตายก็ตายหมดเลย
ใช่ แต่ไม่ตายหรอกว่าตอนี้สังเกตมาปีนึงแล้ว
มีความ
คือปกติโดยแล้วต้นไม้อ่ะต้นในมะเดื่อเนี่ย ส่วนมากพอเข้าปีที่สองมันจะ เริ่มรากเน่าโคนเน่า
ค่ะแล้วอันนี้ก็คือปล่อยไว้อย่างนี้เลย
ปล่อยไว้อย่างนี้เลย
อ๋อโดนฝนก็ไม่เป็นไร
ช่างมัน
แล้วน้ำมันก็ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรอ่ะเฮ้ยน้ำเข้าก็ไม่เป็นไรอะค่ะ
น้ำปกติน้ำไม่เข้านะถ้าแบบนี้น้ำไม่เข้าถ้าเราพันแบบนี้น้ำไม่เข้า
เห็นแบบมันมีตาเดี๋ยวตาหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่แบบนี้น้ำไม่เข้า หน้านี้ฝนก็ไม่ค่อยตกหรอกมันก็พวกนี้ก็ผ่านฝนมาแต่มันก็อยู่ได้
อือฮึ
ถ้าเรากลัวก็เราก็หาไอ้ท่านช่วงไหนที่แบบ แต่ถ้าแดดมันจัดๆอ่ะเราก็ เอาไอ้เนี้ยคุม
เออ
ไอ้ตัวที่
เออที่
ผมบอก เนี่ยคุมไว้ก่อน
คุมไว้อย่างงี้
อืม
ก็โอเคละ
ใช่
โอเคค่ะ